สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่องคัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 501 ถึง 900 EP 7 ตอนที่ 507 ถึง 507 เริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 507 แสงสว่างณปลายอุโมงค์ หานลี่รับแหวนมา พร้อมกับสวมลงบนนิ้วใดนิ้วหนึ่งอย่างไม่ลังเล ผู้เฒ่าเห็นเช่นนี้ก็ยิ้มเบาๆ เอาเถิด เจ้าสามารถเข้าเมืองได้แล้ว ในเวลากลางวันของทุกวันจะสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างอิสระ เวลาที่เหลือล้วนอยู่ในช่วงเวลาป้องกันที่หนาแน่นทั่วทั้งเมือง เมื่อสงครามเริ่มขึ้น แหวนวงนี้จะส่งข่าวเรียกเจ้าเอง เจ้าสามารถรออยู่ในถ้ำพำนักจนกว่าจะถึงเวลานั้น หลังกล่าวจบ ผู้เฒ่าก็หลับตาลงอย่างเชื่องช้า ไม่ได้เอ่ยอันใดต่ออีก หานลี่มองผู้เฒ่าด้วยสายตาล้ำลึก ก่อนจะตรงดิ่งเข้าไปในเมืองทันที หลังจากผ่านประตูเมืองเข้าไปแล้ว ยามนี้ถนนภายในเมืองดาวจรัสฟ้าแทบจะไม่มีคนอยู่เลย นานๆครั้งจะเห็นผู้บำเพ็ญเพียร 1-2 คนบินผ่านไปผ่านมาบ้าง ส่วนเหล่ามนุษย์ธรรมดาล้วนต่างหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้าน เต็มไปด้วยความเงียบเหงา ปราศจากชีวิตชีวา สีหน้าของหานลี่ยังคงปกติ ทว่าในใจกลับลอบเฉลิมฉลองในใจ ดูจากรูปการตลาดในเมืองจะต้องถูกปิดไปแล้วอย่างแน่นอน ถ้าเขาไม่ได้ตระเตรียมสิ่งของจำเป็นทั้งหมดบนเกาะทักษิณกระจ่างแล้วก็ เกรงว่ายามนี้จะต้องปวดเศียรเวียนเกล้ามิใช่น้อย หานลี่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะกลายร่างเป็นแสงสีเขียว เหินร่างขึ้นฟ้า ตรงดิ่งไปยังถ้ำพำนักบนเขาแห่งปราชญ์ทันที ร้านรวงทั้งหมดต่างปิดตัวลงอย่างที่คิดไว้ ไม่มีแม้แต่เงาของคน หานลี่ส่ายหัวไปมา แต่ไม่ได้หยุดลงแต่อย่างใด บินตรงดิ่งไปยังชั้น 39 ของเขาแห่งปราชญ์ทันที ทันทีที่เข้าไปในเขตของเขาแห่งปราชญ์หานลี่ก็สัมผัสได้ถึงการป้องกันที่แน่นหนาสียิ่งกว่าภายนอก เพียงแค่จิตสัมผัสที่ใช้ตรวจสอบเขาก็มี10 กว่าระลอกแล้ว แต่ดีที่หลังจากจิตสัมผัสเหล่านี้สัมผัสถึงแหวนสีเหลืองบนนิ้วมือของเขาก็ไม่มีใคร
ออกมาสอบถามหานลี่แต่อย่างใด ทว่าสิ่งที่ทำให้หานลี่ต้องขมวดคิ้ว กลับเป็นจิตสัมผัสของผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นปลาย หานลี่แซงเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราว ตรงดิ่งไปยังหน้าถ้ำพำนักของตัวเองทันที ผนึกหน้าถ้ำยังคงเป็นเหมือนตอนที่เขาผนึกมันใหม่ๆ ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง ทว่าหานลี่กลับยืนเหม่ออยู่หน้าผนึกพักหนึ่ง ก่อนจะพ่นลมหายใจออกมาคราหนึ่ง ครั้งนี้แม้เวลาที่ออกไปอยู่ข้างนอกจะไม่นับว่านานนัก แต่จำนวนครั้งที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกลับมีมากมาย ถึงขนาดต้องทิ้งถ้ำพำนักที่ตนอาศัยมาเกือบ100 ปีแห่งนี้ไป ทำให้หานลี่อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ เขาใช้ป้ายคำสั่งปลดผนึกอย่างเงียบๆก่อนจะก้าวเข้าไปข้างในอย่างเชื่องช้า ภายในยังคงรักษาสภาพเดิมไว้ไม่เปลี่ยนแปลง หานลี่รีบเข้าไปดูห้องเลี้ยงแมลงที่ตนเป็นห่วงมากที่สุด ก่อนจะพบว่าแมลงกลืนทองเหล่านั้นยังคงปลอดภัยดีจึงจะวางใจลง เพียงแต่ว่าเขากลับใช้ย่ามสัตว์วิญญาณที่เตรียมไว้แต่แรกเก็บแมลงกลืนทองทั้งหมดไว้ข้างใน หลังจากนั้นก็ตรงดิ่งไปยังสวนสมุนไพรเก็บยาวิญญาณลงไปในย่ามเก็บของทั้งหมด หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้นหานลี่จึงถอนหายใจออกมาอย่างผ่อนคลายสุดท้ายก็เดินไปยังห้องนอนของตนอย่างช้าๆเอนหลังลงบนเตียงพลางคิดแผนการต่อจากนี้ จำเป็นต้องสังหารผู้บำเพ็ญเพียรแห่งสมาคมดับดาราขั้นเดียวกันหนึ่งคนจึงจะสามารถใช้เขตอาคมเคลื่อนย้ายไปสู่นอกมหาสมุทรดาวคลั่ง เงื่อนไขข้อนี้สำหรับเขาไม่นับว่าเป็นปัญหายากลำบากแต่อย่างใด แต่สิ่งที่หานลี่เป็นกังวลก็คือเกรงว่าสงครามยังไม่ทันได้เริ่มขึ้นคนของวังดาราก็ล่วงรู้เรื่องที่เขาครอบครองเตานภาสูรก่อน ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่อาจคาดเดาว่าตัวประหลาดเฒ่าเหล่านั้นจะออกจากพระราชวังนภาสูรเมื่อไหร่เช่นกัน
หากตัวประหลาดเฒ่าเหล่านี้ปล่อยข่าวให้แพร่งพรายออกไปแล้วล่ะก็ เขาก็มีแต่ตายสถานเดียว นอกจากนี้แล้ว เขายังมีเรื่องกังวลใจอีกเรื่องหนึ่ง แม้โอกาสเป็นไปได้จะไม่สูงนัก แต่เขาก็กลัวว่าต่อให้สำเร็จเงื่อนไขที่ตกลงไว้ ทางฝ่ายเบื้องบนของวังดาราจะเล่นลูกไม้อะไรอีก โดยที่เขาได้แต่สิ้นหวัง ไม่อาจใช้เขตอาคมเคลื่อนย้ายได้ ต่อให้เบื้องบนกลับคำจริงๆ พวกเขาผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้จะสามารถทำอันใดได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะตอบตกลงเงื่อนไขข้อตกลงตอนอยู่หน้าประตูเมืองไปอย่างเรียบเฉย ทว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะรอให้วังดาราเรียกใช้เฉยๆแต่แรกอยู่แล้ว เขาเตรียมตัวตรวจสอบสถานการณ์การป้องกันของเขตอาคมเคลื่อนย้ายบริเวณใกล้เคียง ดูว่าสามารถลอบเข้าไปใช้งานหรือไม่ หากการป้องกันหละหลวมจริงๆ เขาก็จะอาศัยโอกาสนี้หลบหนีไป ในส่วนของการมีปัญหากับตัวตนอันยิ่งใหญ่อย่างวังดาราโดยสมบูรณ์เช่นนี้ เขาก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด อย่างไรเสีย เขาก็ต้องถูกบรรดาตัวประหลาดเฒ่าระดับก่อกำเนิดกลุ่มนั้นไล่ล่าอยู่ดี ครั้นคิดปลอบใจตัวเองเช่นนี้แล้ว หานลี่ก็ตกสู่ห้วงภวังค์นิทราไป หลังจากผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ นานามา ร่างกายและจิตใจของหานลี่ก็อ่อนล้าสุดจะทนแล้ว วันถัดมา หานลี่ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกกระชุ่มกระชวย ฟ้าสว่างจ้าแล้ว เขาเดินออกจากถ้ำพำนักอย่างช้าๆ เหินร่างขึ้นไปบนฟ้ามองสำรวจบริเวณโดยรอบ แม้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรจะไม่มากมายเท่าปกติ แต่จำนวนนั้นกลับแตกต่างจากเมื่อวานที่เพิ่งเข้าเมืองใหม่ๆราวฟ้ากับเหว ดูท่าว่าเวลานี้สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระแล้ว หานลี่ไม่แม้แต่จะลังเล เขาบินสำรวจบริเวณใกล้เคียงไปรอบหนึ่ง ครั้นเห็นว่าไม่มีผู้ใดคอยจับตามองก็ตรงดิ่งขึ้นไปบนชั้น 50 ทันที
การป้องกันแน่นหนาขึ้น เมื่อหานลี่เหินลึกเข้าไป ไม่นานนัก เขาก็บินไปถึงน่านฟ้าเหนือพระราชวังดาวจรัสฟ้าที่มีเขตอาคมเคลื่อนย้ายวางอยู่
เขาไม่ได้หยุดลงแม้แต่ครู่เดียวแซงทำเป็นเดินทางผ่านพระราชวังไปทว่าในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้หานลี่ได้ลอบส่งจิตสัมผัสเข้าไปสำรวจภายในพระราชวังเรียบร้อยแล้ว ตอนเริ่มต้นนั้นช่างราบรื่นแทบจะไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นก็สามารถแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ส่วนใหญ่ของพระราชวังส่วนนอกแล้ว ทว่าทันทีที่จิตสัมผัสเข้าใกล้พระราชวังส่วนในพลันปรากฏผนึกห่วงห้ามสีเขียวเหลืองสองสีขึ้นมา โชคดีที่หานลี่เข้าใจสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วจึงรีบเก็บจิตสัมผัสกลับมาโดยไม่ได้สัมผัสกับผนึกห่วงห้ามจริงๆในขณะเดียวกันสีหน้าของเขากลับดำดิ่งลง แม้ว่าอิงตามที่คาดเดาผนึกห่วงห้ามแค่นี้ย่อมไม่อาจขวางกั้นการแทรกซึมจิตสัมผัสของหานลี่ได้ทว่าหากทำเช่นนี้จะเป็นการแหวกหญ้าให้งูเตือนเสียมากกว่าหานลี่ไม่มีทางทำเรื่องโง่งมเช่นนั้นอย่างแน่นอน บนท้องฟ้าคิ้วของเขายังคงขมวดมุ่น เป็นเพราะผนึกห่วงห้ามเขาจึงไม่ได้สำรวจจำนวนและระดับบำเพ็ญเพียรของผู้บำเพ็ญเพียรภายในพระราชวังแต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดเองก็ไม่น่าจะปรากฏตัวที่นี่เช่นเดียวกัน ภายในพระราชวังอย่างมากมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นกลางหรือขั้นปลายก็นับว่าดีมากแล้ว หากให้เปรียบเทียบกับสถานที่สำคัญแห่งอื่นทางเบื้องบนของวังดาราย่อมไม่ให้ความสนใจกับพระราชวังดาวจรัสฟ้าแห่งนี้มากนัก หลังจากหานลี่บินออกไปในระยะที่ไกลพอสมควรแล้วก็วนอยู่ข้างนอกพักใหญ่เบี่ยงเบนเส้นทางจากเดิมเล็กน้อยจึงจะเหินร่างกลับไป คราวนี้เมื่อบินผ่านอีกด้านของพระราชวังดาวจรัสฟ้าหานลี่ก็อดไม่ได้ที่จะส่งจิต
สัมผัสออกไปอีกครั้ง ดูว่าสามารถหาช่องโหว่ของผนึกหวงห้ามได้หรือไม่ ทว่ายังไม่ทันสำรวจพบช่องโหว่ใดๆของผนึกหวงห้าม จู่ๆกลับได้ยินน้ำเสียงหยาบกร้านแว่วเข้ามาในหูเสียก่อน สหายจาง สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าคนดูแลเขตอาคมเคลื่อนย้ายนั้นว่าอย่างไรบ้าง ศิลาวิญญาณ 3,000 ก้อนต่อคนยังไม่พออีกหรือ นี่เป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่พวกข้าจะสามารถออกได้แล้ว หานลี่ได้ยินแล้วก็ตะลึงเล็กน้อย กวาดตามองผู้บำเพ็ญเพียรสองคนที่บินต่ำอยู่ไกลออกไปอย่างรวดเร็ว ความเร็วของเขาลดลงโดยฉับพลัน ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสองนี้หนึ่งเป็นวัยกลางคนหน้าดำสวมชุดสีเทา ส่วนอีกคนเป็นบุรุษหน้าเหลืองรูปร่างผ่ายผอมท่าทางอ่อนแอ ทั้งสองต่างอยู่ในระดับสร้างปราณขั้นกลาง ประโยคเมื่อครู่เป็นฝ่ายผู้บำเพ็ญเพียรหน้าดำที่เอ่ยถามบุรุษร่างผอมตรงหน้าด้วยอารามรีบร้อน ทั้งสองมีท่าทีระแวดระวัง ซ้ำยังลอบสนทนากันในพื้นที่ว่างเปล่าไร้ผู้คนอย่างลับๆ ทว่าด้วยการครอบคลุมของจิตสัมผัสของหานลี่จึงสามารถได้ยินโดยไม่ตกหล่นแม้แต่คำเดียว ชู ระวังหน่อย สื่อสารกันด้วยกระแสจิตดีกว่า บุรุษรูปร่างผายผอมผู้นั้นกวาดตามองรอบๆอย่างไม่สบายใจ ขณะที่หานลี่กลับระวังเป็นอย่างมาก เขาซ่อนตัวพร้อมกับเข้าสู่สภาวะเก็บซ่อนกลิ่นอายในพริบตา บุรุษร่างผอมย่อมไม่สามารถพบเห็นได้ ในขณะเดียวกัน หานลี่เก็บจิตสัมผัสจากบริเวณอื่นกลับมาแล้ว เจาะจงไปที่สองคนนี้ทั้งหมดแทน เตรียมตัวดักฟังกระแสจิตของทั้งสอง นี่ก็เป็นเพราะจิตสัมผัสของหานลี่แข็งแกร่งกว่าทั้งสองมากมายนัก จึงสามารถทำโดยที่พวกเขาไม่รู้สึกตัวเช่นนี้ มิฉะนั้นหากเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมผู้อื่นแล้วก็จำเป็นต้องใช้วิชาลับชั้นยอดที่แสนจะหายากบางอย่างเท่านั้น จึงจะสามารถลอบฟัง
กระแสจิตของทั้งสองได้ ถึงแม้อีกฝ่ายจะเป็นญาติห่างๆของผู้น้อย ทว่าการลักลอบส่งคนไปยังมหาสมุทรดาวคลั่งยังต้องรองรับความเสี่ยงมิใช่น้อย เขาบอกว่านอกจากศิลาวิญญาณ 5,000 ก้อนต่อคนมิเช่นนั้นก็เลิกคิดเสียเถิด นี่ยังเห็นว่าพวกเราล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณสำหรับวังดาวแล้วจะมีหรือไม่มีก็ได้ หากเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมแล้วก็ต่อให้มอบศิลาวิญญาณแก่เขามากกว่านี้เขาก็ไม่มีทางปล่อยให้ออกไปแม้แต่ครึ่งก้าว บุรุษร่างผอมหัวเราะอย่างขมขื่นส่งกระแสจิตไปอย่างหมดหนทาง 5,000 หรือเขาเห็นพวกข้าเป็นแพะอวนหรืออย่างไร พวกเราเป็นแค่ผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษระดับสร้างปราณจะไปหาศิลาวิญญาณมากมายขนาดนั้นมาจากไหน บุรุษวัยกลางคนหน้าดำคำรามด้วยสีหน้าไม่น่าดูแต่ยังนับว่ารู้จักใช้การส่งกระแสจิตพูดออกไปแทน แต่หากให้อยู่ในมหาสมุทรส่วนในก็อันตรายเกินไปผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษอย่างพวกเราล้วนสามารถถูกลากเข้าไปร่วมวงวนวิบัตินี้ได้ทุกเมื่อ จนถึงตอนนั้นแม้แต่ชีวิตน้อยๆก็ไม่เหลือแล้วมีศิลาวิญญาณไว้จะมีประโยชน์อันใดกัน ถึงอย่างไรพวกเราก็เคยคำนวณกันแล้วความสามารถของวังดาวราและสมาคมดับดาวราห่างกันไม่มากมีโอกาสที่สงครามจะยืดเยื้อไปหลายปีกระทั่ง10 ปีก็ยังเป็นไปได้ข้าไม่อยากวันๆเอาแต่หลบซ่อนอย่างพะว้าพะวงหรอกนะ ส่วนเรื่องศิลาวิญญาณพวกเราทุกคนน่าจะมีวัตถุดิบหายากเก็บไว้ไม่น้อยกระมังน่าจะพอไกล่เกลี่ยเรื่องที่ศิลาวิญญาณไม่เพียงพอให้แก่อีกฝ่ายได้จุดนี้เขาน่าจะยอมไว้หน้าพวกเราบ้างกระมัง บุรุษร่างผอมถอนหายใจพลางเอ่ยเกลี่ยกล่อม ไม่ได้หรือว่าเพียงเพื่อเคลื่อนย้ายไปมหาสมุทรดาวคลั่งถึงกับต้องทำให้พวกข้า
ต้องล้มละลายเชียวหรือข้าไม่ยอมโดเด็ดขาด บุรุษหน้าดำส่ายหน้าดิกประหนึ่งปู่โสมเฝ้าทรัพย์มิปาน ช่างมันเถิดเรื่องนี้พวกเราสองคนรอดูว่าคนอื่นจะตัดสินใจเช่นไรดีกว่า บุรุษร่างผอมเองก็เคร่งเครียดไม่แพ้กันได้แต่เอ่ยออกไปอย่างไม่เต็มใจนัก
จบ EP7 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ